แล้วทุกคนรู้หรือเปล่าว่าครัวซองที่ดีจะต้องเป็นยังไง ครัวซองคลาสสิกของคัดสรรนะคะ ราคาแค่เพียง ยี่สิบเก้า บาทเองค่ะโอ้คุ้มค่าสุดๆไปเลยนะคะเนี่ย ส่วนครัวซองรสชาติต่างๆเนี่ยก็มีให้เลือกถึง หก รสชาติด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าค่ะว่ามีรสชาติอะไรบ้าง
CPRAM Smart Choices.
ทุกคนคะ วันนี้ CPRAM Smart Choices จะพาทุกคนไปทานครัวซองกันค่ะ ซึ่งร้านนี้พินเคยทานแล้วบอกเลยนะคะว่าอร่อยมาก ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันค่ะ แล้วทุกคนรู้หรือเปล่าว่าครัวซองที่ดีจะต้องเป็นยังไง ครัวซองที่ดีเนี่ยข้างในเนี่ยจะต้องฉ่ำแล้วก็เป็นโพรง ถ้าเรากดเนี่ยเขาก็จะคืนตัวกลับมา ต้องกรอบนอกนุ่มในและที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ จะต้องหอมกลิ่นเนยอยู่ในปากเวลาเราทาน ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าครัวซองที่พินจะพาไปทานเนี่ยอร่อยแค่ไหน
Okay.
ตามมาค่ะ เซเว่นที่นี่ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีชั้นสองด้วย งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ครัวซองที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ เป็นครัวซองของคัดสรรค่ะ คัดสรรเนี่ยนะคะเขาก็จะมีครัวซองทั้งแบบที่เป็นคลาสสิก แล้วก็เป็นแบบที่มีหน้าต่างๆ เป็นรสชาติต่างๆ
Okay.
ค่ะ ครัวซองคลาสสิกของคัดสรรนะคะ ราคาแค่เพียง ยี่สิบเก้า บาทเองค่ะโอ้คุ้มค่าสุดๆไปเลยนะคะเนี่ย ส่วนครัวซองรสชาติต่างๆเนี่ยก็มีให้เลือกถึง หก รสชาติด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าค่ะว่ามีรสชาติอะไรบ้าง ชิ้นแรกนะคะเป็นคาราเมลแอลมอนด์ค่ะ choco ครัวซอง orange cream almond milk cream ถังทองค่ะ กราซ่าครัวซองค่ะ และความพิเศษสุดๆเลยนะคะของครัวซองจากคัดสรรก็คือเนยค่ะ เพราะว่าคัดสรรนะคะเลือกใช้เนยที่ผลิตจากแคว้นบริทานี ซึ่งแคว้นนี้นะคะ มีชื่อเสียงมากในการเลี้ยงวัวนมที่มีเปอร์เซ็นต์ไขมันสูงถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีชื่อเสียงมากในประเทศฝรั่งเศสเลยล่ะค่ะ ความพิเศษยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เพราะว่าครัวซองของคัดสรรนะคะ จะเลือกใช้เนยที่ผลิตในฤดูหนาวเท่านั้นเลยค่ะ เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าเนยที่ผลิตในฤดูหนาวนะคะ จะเป็นเนยที่มีคุณภาพที่สุดเลยล่ะค่ะทำให้ครัวซองของคัดสรรเนี่ยมีความหอมติดลิ้นไปนาน แล้วก็ทำให้แป้งเนี่ยสวยงามเป็นชั้นเลยล่ะค่ะ แป้งเนี่ยก็ยังใช้แป้งสูตรพิเศษจากโรงงานที่มีประวัติยาวนานกว่า สามสิบ ปีไปเลยค่ะทำให้มั่นใจได้ว่าปลอดภัยไม่มีสารเติมแต่งอย่างแน่นอนค่ะ พูดแล้วก็อาจจะไม่เห็นภาพใช่ไหมล่ะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพินจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปดูว่าเขาอบครัวซองกันยังไง ไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ก่อนอบนะคะก็จะเป็นตัวน่ารักน่ารักแบบนี้ ซึ่งดูจากสีแล้วนะคะ พินบอกได้เลยว่าจูจีมาก ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็จะอบสดใหม่ทุกวันเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าลูกค้าทุกคนนะคะจะได้ทานของใหม่ๆแน่นอนค่ะ ได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ถ้าอย่างนั้นพินจะขอเริ่มต้นด้วยคลาสสิกครัวซองค่ะ โอ้ กรอบมากเลยนะคะเนี่ยนี่ขนาดแค่แบบแตะๆนะเนี่ย เดี๋ยวทุกคนฟังเสียงพร้อมกันนะคะ โอ้กรอบมากแล้วก็ข้างในเนี่ยนุ่มสุดๆไปเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะ
Okay.
ทานแล้วนะคะ กรอบนอกนุ่มในแล้วก็หอมมากยิ่งอยู่ในปากนะคะหอมยิ่งกว่าอยู่ข้างนอกอีกข้างในอะค่ะเป็นโพรงแล้วก็แบบว่านุ่มถูกต้องตามตำราที่เราบอกไปตอนแรกเลยว่าครัวซองที่ดีเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้อืม นี่พี่ขนาดกลืนลงไปแล้วนะคะเนี่ยยังรู้สึกว่ากลิ่นเนยแล้วก็รสชาติเนี่ยค่ะยังติดอยู่ที่แบบในปากแล้วก็ปลายลิ้นเลยก็หอมมากเนยเขาดีจริงๆค่ะแป้งก็ดีมาก เยี่ยม คาราเมลแอลมอนด์ค่ะ ไปค่ะ ใครที่ชอบทานคาราเมลหรือแบบสายของหวานเงี้ยน่าจะชอบเลยตัวนี้ Orange Cream ค่ะนะ เปรี้ยวแล้วก็หวานของครีมส้มแล้วก็จะแบบทานแล้วก็จะสดชื่นขึ้นมาเลยคิดว่าตัวเนี้ยเหมาะกับทานเป็นแบบอาหารเช้าหรือของว่างตอนบ่ายก็ดีนะ almond milk cream หอมครีมออกเป็นรสนมนิดนึงก็จะนัวนัวหอมหอมตัวที่หลายๆคนน่าจะชอบเนาะเพราะว่าเป็นรสช็อกโกแลต อืม ช็อกโกแลตเขาเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นแล้วก็มีความหอมของช็อกโกแลตเองด้วยบวกกับหอมเนยจากครัวซองด้วยก็คือเลิศต่อไปเป็นถังทองค่ะ เข้ากันกว่าที่คิดนะคะเนี่ยไม่คิดว่าครัวซองจะเข้ากับฝอยทองได้ขนาดนี้ และมาถึงตัวสุดท้ายแล้ว มีความหอมแอลมอนด์มากเลย แล้วก็ลงตัวทุกคนต้องห้ามพลาดเลยรสนี้ ค่ะหลังจากที่เราชิมมาครบทุกแบบแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าอร่อยทุกแบบเลยค่ะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยก็คือตัวคลาสสิกค่ะ เนื่องจากเราใช้เป็นเนยแล้วก็แป้งจากฝรั่งเศสทำให้ตัวครัวซองเนี่ยสามารถทานตอนเช้าคู่กับกาแฟ หรือว่าทานเป็นของว่างยามบ่าย หรือจะทานตอนไหนก็ได้ที่เรารู้สึกหิวขึ้นมาก็ได้ค่ะ ก็อร่อยคุ้มค่าในราคาแค่ ยี่สิบเก้า บาท และสำหรับที่แต่งหน้าเป็นรสชาติต่างๆแบบนี้ก็แค่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ร้านคัดสรรจะอบสดใหม่ให้ทุกๆคนเลยล่ะค่ะ ถ้าใครที่อยากจะลองทานนะคะ ก็หาซื้อได้ที่ร้านคัดสรรใน เซเว่น อีเลฟเว่น ที่วางขายทั่วประเทศเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ชีวิตดีๆ แค่เปลี่ยน